กล้ามเนื้อท้ายทอยเสียหาย ผลกระทบที่คุณอาจไม่รู้ รู้จักกล้ามเนื้อท้ายทอย Suboccipital muscle เป็นกล้ามเนื้อเล็กๆ 4 มัดที่อยู่ใต้กะโหลกศีรษะกันค่ะ มีหน้าที่สำคัญในการควบคุมการเคลื่อนไหวศีรษะ ประสานการมองเห็นและการทรงตัว พยุงสมองส่วนหลัง และการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมอง เมื่อกล้ามเนื้อเหล่านี้เสียหายหรือทำงานผิดปกติ จากการอักเสบ ตึงเกินไปหรือบาดเจ็บ จะกระทบต่อระบบประสาทและสมองโดยตรง อาการที่พบบ่อยเมื่อกล้ามเนื้อท้ายทอยเสียหาย คือ ปวดตื้อๆ หนักๆ บริเวณท้ายทอย ปวดร้าวขึ้นศีรษะจนคล้ายไมเกรน เวียนหัว บ้านหมุน ตาพร่า คอแข็ง หันคอไม่ถนัด หรือเจ็บมากเมื่อก้มหรือเงย สมองล้า ขาดสมาธิ นอนไม่หลับง่าย แนวทางการดูแลเบื้องต้น หลีกเลี่ยงการก้มเงยนานๆ โดยเฉพาะใช้มือถือ ยืดเหยียดคอและบ่าเบาๆ เป็นประจำ ประคบอุ่นเพื่อคลายการเกร็ง นอนพักผ่อนให้เพียงพอและลดความเครียดสะสม การดูแลที่ Siri Care Center เราใช้เทคนิคการดูแลเฉพาะที่เพื่อฟื้นฟูและคลายกล้ามเนื้อท้ายทอย เช่น กัวซาบวกกดจุด บวกขยี้เส้น ลดการเกร็งและการกดทับเส้นประสาท กระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมองให้สมดุล ช่วยบรรเทาอาการปวดหัว เวียนหัว มึนงง คืนความโล่ง เบาสบายทั้งศีรษะและระบบประสาท กล้ามเนื้อท้ายทอยแม้จะเล็ก แต่มีบทบาทสำคัญต่อระบบสมองและการทรงตัว หากละเลยจนเกิดการเสียหาย อาจทำให้ชีวิตประจำวันเสียสมดุลได้เลยค่ะ ปรึกษาและรับการดูแลอย่างถูกต้อง ปลอดภัยได้ที่ Siri Care Center นะคะ ปรึกษาและนัดหมายได้ที่ Siri Care Center ซอยศรีนครินทร์ 40 ตรงข้ามซีคอนสแควร์ เปิดทำการทุกวันเวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา แนะนำจองคิวก่อนนะคะ เนื่องจากคิวทางสถาบันค่อนข้างแน่นมากค่ะ